อันนี้เป็นกล้าไผ่หกยักษ์เนาะที่เพาะจากเมล็ดนะครับ ที่ว่านำไปปลูกเนาะ ไผ่ตัวเนี้ยมันกินได้ทั้งหน่อ ใช้ทั้งลำเป็นไม้ขนาดใหญ่นะ ไม้ขนาดประมาณสักอย่างน้อยๆปลูกขี้ริ้วขี้เหร่ที่ไหนก็ตาม3 นิ้ว 5 นิ้วขึ้นไปได้หมดนะครับแต่ว่าไม้ตัวนี้โตถึง 10 นิ้วเนาะ ถ้าเราย้ายถุงมาอย่างเงี้ย อันนี้เป็นถุงรอบ2อันนี้ผ่านมาได้เกือบ จะเข้าปีที่2ละอันนี้ปี1 ปีจะผ่านไปละอย่างเงี้ยครับผม เนี่ยเนาะนี่ครับ ถ้าปีแรกยังใช้ถุงขนาดนี้ได้อยู่นะแต่ว่าปีที่2ต้องเปลี่ยนถุงใหญ่ ถ้าถุงขนาดนี้เราใส่กล่องยังสัก10 ต้นก็ยังจะส่งให้พี่ๆได้อยู่ ถ้าเป็นถุงใหญ่อย่างเงี้ยได้แค่3 ต้นถึง5 ต้นในการจะส่งพัสดุนะครับน้ำหนักมันจะเยอะเนาะอันนี้เราใช้ถุงประมาณเนี้ย ที่ว่าจะส่งให้กับลูกค้า ลูกค้านำไปปลูกเนี่ยไม้ไผ่ตัวเนี้ยมันมีอายุ นับตั้งแต่ตัวนี้ไปจากเพาะเมล็ดเนี่ยกับที่ว่าเราขุดเหง้าตอนกิ่งเนี่ยมันดียังไงเนาะ การที่ว่าเรา เพาะจากเมล็ด รอเลี้ยงให้อยู่ในกระถางนี้สัก2 ปีก่อนนะ สัก2 ปีแล้วเรานำไปลงแปลงเนี่ยมันจะดีมากเราเลี้ยงไว้อย่างเงี้ย เลี้ยงไปเรื่อยๆก่อนสัก2 ปีอย่างเงี้ยเนาะถ้ายิ่งนานยิ่งแพงอย่างกับเนี้ย อันนี้ผมขายอยู่ที่150 บาทนะ พ่อเลี้ยงมา2 ปี ถ้าอันนี้จะขายอยู่ที่ประมาณ50 บาท พ่อเลี้ยงมา1 ปี มันไม่ได้แพงขึ้นหรอกครับแต่ว่าค่าแรงรดน้ำครับ365 วันรดน้ำเกือบทุกวันเลยครับผม อันนี้เนาะมันคือเป็นค่าใช้จ่ายในการที่ว่าทำไม กล้าไผ่ มันจะเริ่มแตกขึ้นไปเรื่อยๆครับตอนนี้นะเดี๋ยวจะเริ่มโตขึ้นโตขึ้นไปเรื่อยๆเราก็ค่อยๆเปลี่ยนถุงเขาอย่างกอเนี้ย นี่ครับต้นนี้นะครับเนี่ย ต้นนี้ก็อันนี้ก็จะแทงยาวขึ้นมาอีกเดี๋ยวหน่อรุ่นใหม่ก็จะแทงขึ้นไปอีกเรื่อยๆอย่างเงี้ย กับกล้าไผ่หกยักษ์นี่เนาะ เราสามารถอันนี้ไผ่พวกนี้อายุเขาจะอยู่ที่ประมาณ120 ปี ถ้า120 ปีเขาก็จะตายดอก ออกดอกแล้วเขาก็หมดอายุไข่ก็เริ่มต้นใหม่เป็นวัฏจักรของไผ่ชนิดใหญ่เนาะไผ่หกไผ่ตรง ไผ่ใหญ่ๆพวกนี้ไผ่ยักษ์น่านไผ่พวกนี้เป็นไผ่ขนาดใหญ่แล้วปลูกที่ไหนก็ตามนะ แบบขี้ริ้วขี้เหร่แค่ไหนก็ตามก็ได้เล็กสุดคือ5 นิ้ว5 นิ้ว 6 นิ้วขึ้นไปอย่างเงี้ยโตถึง10 กว่านิ้ว13 นิ้วก็มีครับผม13 นิ้ว 12 นิ้วคือเส้นผ่าศูนย์กลางเนาะ คือไผ่พวกนี้คือเป็นตระกูลใหญ่ ถ้าเป็นพวกตระกูลเล็กเนี่ยไผ่ตระกูลเล็กนี่นะ ไผ่ตระกูลเล็กก็จะเป็นพวกไผ่ลวกนี่ครับ อันนี้เป็นพวกไผ่ลวกไผ่ อะไรก็ตามขนาดเล็กๆประมาณสักนิ้วกว่านี่นะครับ เนี่ยอันนี้ก็เพาะจากเมล็ดเหมือนกันครับผมเนี่ย อันนี้ก็เพาะจากเมล็ดอันนี้ก็เริ่มจะโตขึ้นมาหน่อยสมมติว่าต้นขนาดนี้ก็ได้เนี่ย ต้นขนาดนี้เนาะกับขนาดนี้ก็รุ่นเดียวกันนะครับ เนี่ยอันนี้ไอ้มันจะใบมันจะไม่อยู่แล้วนะ ต้นนี้แล้วกันอ๋อไผ่ที่เราเพาะจากเมล็ดนี่นะอันนี้ก็พร้อมปลูกแล้วจะเข้าปีที่2อย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้นหนึ่งประมาณ35 บาท ที่เราเพาะจากเมล็ดนี่นะครับก็ถามว่าอันนี้เราจะปลูกได้อีกประมาณอายุเขาจะอยู่ที่อีกประมาณสัก58 ปี58 ปีเนี่ยเขาก็จะหมดอายุไข่ของเขาเนาะไผ่ชนิดเล็กเนาะไผ่ชนิดเล็กนี่เขาจะมีอายุอยู่ที่ประมาณสัก40 ถึง 60 ปีครับแล้วแต่ชนิดไผ่เนาะ ถ้าอย่างกับไผ่ อันนี้ก็เป็นไผ่อีกอันหนึ่งอันนี้เป็นพวกไผ่ตระกูล พวกนี้จะเป็นพวกตระกูลไผ่ไล่รอ ไผ่ไล่รอนี่ ไม่ต้องถามซื้อนะ ไม่ค่อยมีไผ่ไล่รอกับไผ่ เลี้ยงเหมือนกันไหม มันจะไม่เหมือนกันเพราะไผ่ไล่รอตัวเนี้ยเนื้อเขาจะเหนียว ในการจักตอกนี่แบบสุดยอดละสุดยอดของบรรดาไผ่เนาะทำพวกกระติบข้าวก็ได้บางมันจะเป็นไผ่ที่ว่าไล่มันแปลงร่างมาจากไผ่ไล่คาย แต่ว่าไผ่ไล่คายไม่ได้ลำขนาดนี้นะอันนี้บ้านผมเรียกว่าไผ่ไล่รอลำจะใหญ่เลยประมาณสัก 2-3 นิ้วได้เหมาะกับการจักสาน มันจะอยู่ใกล้เคียงกับ อยู่ในหมวดของไผ่พวกจากแถวจากสารอยู่แล้วคล้ายๆกับพวกไผ่ป้องยาวครับถ้าภาคอีสานนะคล้ายๆกันนะแต่ว่าไม่เหมือนกันเพราะลำเขาจะหนามาดูลำอย่างนี้ครับเนื้อเขาจะเยอะ เนี่ยนะ เนี่ยถ้าเป็นพวกไผ่อื่นมันจะบางอันนี้ครับ เนื้อเขาเยอะมากอันนี้ลำนี่นะ เนี่ยครับผมอันนี้ก็เป็นพวกไผ่เลี้ยงไผ่สร้างไผ่ อันนี้พวกนี้นะครับ เราก็จะเพาะไว้ให้กับพี่ๆเขาที่มาเอาอันนี้ก็แตกรากอันนี้ว่าพร้อมส่งได้ยังก็ยังนะก็ต้องรออีกนิดหนึ่งอันนี้ส่วนนี้ก็ก้าหนึ่งถุงหนึ่งนี่ประมาณ50 บาท ถ้าเป็นเล็กๆเป็นพวกแขนงอะไรพวกนี้ก็ไอประมาณที่กิ่งตออะไรพวกนี้ก็ขายประมาณ25 บาทอย่างเงี้ยถ้าเป็นเง่าใหญ่อย่างเงี้ย มันเง่าประมาณสัก2 นิ้วกว่า3 นิ้วอย่างเงี้ยมันจะทำจะขุดยากครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นพวกนี้ครับ พวกนี้ก็เป็นพวกไผ่ข้าวหลามก็เป็นงานไผ่จากสานเหมือนกัน ไผ่จากสาน งานพวกนี้เอาไปทำเผาทำข้าวหลามเพาะจากเมล็ดนะครับเนี่ย ไผ่พวกนี้นะครับเนี่ยก็จะมีอายุนับแต่อันนี้นับเข้ามาจะเข้าปีที่2แล้วเนาะก็เหลืออายุเขาอีก เท่าไหร่เนี่ยประมาณสัก50 กว่าปี ปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิตคือไผ่ตรงพวกนี้แหละครับ ที่เพาะพันธุ์จากเมล็ดเนาะ แล้วส่วนพวกนี้ พวกนี้ก็จะเป็นพวกไผ่สร้างไผ่นะครับเนี่ย ที่เป็นตอเมตรบ้าง50 เซนบ้างตอพวกนี้มันจะเป็นตอใหญ่ตอประมาณเกือบ3 นิ้วอันนี้พี่ๆเขาเหมาะกับไม่เหมาะกับการที่ว่าจัดส่งพัสดุนะ พี่ๆเขาต้องมารับเองเนี่ยหรือว่าเราผ่านไปทางภาคกลางก็จะจัดส่งให้เนาะ ส่วนกอนี้ก็จะเป็นพวกไผ่ลวกแดง นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไผ่ลวกแดง ไผ่ลวกแดงนี่ที่เขาก็สั่งเพราะเป็นไม้เนื้อแข็งเหมาะกับการภาคของการเกษตรอย่างเงี้ย ภาคการเกษตรบ้างภาคอะไรอยู่หลายๆอย่างเนาะที่ว่าใช้ในการทำ พวกค้างถั่วค้างแตงอะไรประมาณนี้ครับผมอยู่ที่ว่าอันนี้ก็เป็นพันธุ์ไผ่เบื้องต้น เล็กๆน้อยๆที่ว่าเราเพาะเก็บไว้กับที่บางคนที่ว่า จะนำมาปลูกที่ว่ามาเที่ยวหานะ บางครั้งอยากได้ก็นำไปเอาไปได้ครับนะคือนำเอาไป เขาเรียกว่าอะไรนะนำส่งทางพัสดุได้ครับผมช่วงนี้ก็พอมีไผ่ข้าวหลามจากพ่อเม็ด ไผ่ข้าวหลามจากเง่านี่ครับผม พวกนี้เพิ่งลงไปครับผมเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นไผ่ข้าวหลามที่ว่าเราเพาะจากเง่ามันนะครับ อันนี้ยังไม่แตกตาครับผมบางคนก็เอากิ่งเอาเง่าสดไปก็มี เอารอที่มันออกใบก็ได้นะอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณต้นหนึ่งประมาณ35 บาท40 บาทประมาณนี้แหละครับไผ่เง่าไผ่ข้าวหลามเนาะ หรือว่าจะเอาสดไปก็ได้เง่าสดไม่รู้เหลือเปล่านะ เง่าข้าวหลามน่าจะหมดครับผมอันนี้ก็มีแต่เง่าไผ่ลูกแดงที่รอ อันนี้ที่เขาสั่งไว้เนาะก็จะส่งไว้อย่างนี้แหละครับ แบบนี้แล้วก็ เราก็จะเขาเรียกว่าควบแน่นไปเนาะเอากระดาษห่อไป แล้วก็ส่งไปอย่างนี้ไม่ต้องลงถุงนี้ น้ำหนักมันจะเยอะ ถ้าอย่างเงี้ยส่งได้อยู่มาสัก10 กว่าต้นได้อยู่อย่างเงี้ยครับผม อันนี้ก็จะส่งให้พี่เขาทางแบบนี้เป็นเงาสดเนาะ นะครับ อันนี้ก็รอพร้อมที่จะส่งละ เราเก็บรากเก็บอะไรแล้วก็เอาขุยมะพร้าวหุ้มไปไปถึงก็ลงปลูกได้เลยเนาะมันอยู่ที่ว่าเราจะชื่นชอบในการปลูก ไผ่ประมาณไหนถ้าปลูกจากเง่ามันก็ไวปลูกจากเมล็ดอายุก็ยืน ถ้าปลูกจากตอวันนี้ผมก็ไม่รู้อายุของเขานะว่าเขาจะอยู่อีก50 ปีได้ไหมผมก็ไม่การันตีนะ เพราะว่าบางครั้งก็ไปขุดกอมาชาวบ้านปลูกไว้อย่างเงี้ยอาจจะเหลืออายุ20 ปี30 ปีแล้วก็ไม่การันตีได้เท่าไหร่ถ้าการันตีได้คือเมล็ดรู้อายุแน่นอนอย่างเงี้ยเนาะ บางครั้งปลูกไผ่ไม่ต้องซีเรียสหรอกครับ เขาออกก็เอาไปปลูก3 ปีก็เก็บหน่อเก็บเกี่ยวได้แล้ว2 ปี3 ปีเก็บเกี่ยวได้ละ 4-5 ปีแล้วได้ไม้ได้อะไรมาครับผม โอเคคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับกับการแนะนำพันธุ์ไผ่ต่างๆและที่ว่ามี6 7 8 ชนิดนะครับสวัสดีครับ